สวัสดีครับผม มื้อนี้เจอกันแล้วครับ Bar BAANBAAN มื้อนี้ มานำเสนอเมนู ยอดนิยมของ คนสกลครับผม นี่ครับ เนื้อโพนยางคำ ผมซื้อแบบ ติดมันมานะครับซื้อในงานเกษตรแฟร์ นนทรีอีสาน ครับเป็นเนื้อติดมัน โพนยางคำกิโลหนึ่ง230 บาท ซึ่งมื้อนี้ก็ เฮาสิ นำวัตถุดิบนี่ครับ ของสูง หมากลิ้นฟ้าครับผม หมากลิ้นฟ้าเฮาสิเผา ให้มันสุกแล้วก็มาก้อย ใส่กันกับเนื้อโพนยางคำครับ ย่างเนื้อโพนยางคำก้อยใส่กันกับหมากลิ้นฟ้าครับผม แซ่บ ขม ไปเบิ่งครับผม
ค่ะ จะย่างก้อยหรือว่าจะสมุนไหมหรือว่าจะมันกินต่างหาก
ย่าง ก้อยสมัครมัน นะครับเนื้อโพนยางคำเฮาย่างเรียบร้อยแล้วครับ แบบฉ่ำๆนะครับ เดี๋ยวเราสิซอย ใบก้อยนะครับแล้วก็นี่หมากลิ้นไม้ครับ หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้าเผาซึ่งเขาเผาเรียบร้อยแล้วครับเผาแล้วก็ล้างน้ำ ขาวจั๊วครับ เดี๋ยวเราสิมาซอยแล้วก็ ก้อยใส่กันครับผม ย่างเขาก็ย่างแบบฉ่ำๆครับมีเดียมมีเดียม ซอยบางๆ ครับผมแล้วก็ตามด้วย นะครับด้วยหมากลิ้นฟ้าครับ หมากลิ้นฟ้าก็ซอยบางๆเลยนะครับ ก้อยใส่กัน ขมใส่กัน กับเนื้อเข้ากันคัก ชิ้นนี้ก็ซอย เป็นคำครับไปกินกับครับ เอาซอยเนื้อครับ หมากลิ้นฟ้าแล้วเขาก็สิมาปรุงครับบัดนี้ มาเบิ่งวิธีการปรุงครับ ตักมารวมกันเลยครับ เครื่องปรุงเขาก็มี นะครับ ข้าวคั่วครับ ใส่เข้าไปพริกขั่วครับ ครับผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่หน่อยแซ่บน้อย น้ำปลาจักหน่อยครับน้ำปลาเขาจะใส่หลายเพราะว่าเขา เกลือใส่ตอน เขาย่างแล้ว แล้วก็คนครับ คนเลยครับคนเข้ากัน คนเข้ากันแล้วชิมบ้างครับ ในการครับแซ่บแล้ว รสชาติพอดีแล้วล่ะตั้งกับผักหอมใส่ครับ ผักหอมก็จังบ่ซ้ำ เรียบร้อยแล้วครับ นี่มาครับ สุดยอดครับ ดูร้าน ผักเขือ ผักกับข้าวครับมีหมักผักสลัด อันนี้ก็ย่างครับซอยเป็นตอน กินกับข้าวผม ในการครับ พ่นจะข้ามครับอย่าย่างซุกไปไหน พอดีช้ำๆครับ แซ่บ นะครับสวัสดีครับกินข้าวมา ย่างเนื้อพ่นจะก้ำก้อยใส่กับหมากลิ้นฟ้า มึงดู
ขอกินด้วยหน่อย
แซ่บ อิ่มเรียบร้อยแล้วครับผม จังไหนก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องได้เฮ็ด อาหารบ้านๆเมนูต่อไปนะครับผม แซ่บ